มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมื่อพนักงานตรวจแรงงานได้มีคำสั่งตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ และนายจ้าง ลูกจ้าง หรือทายาทโดยธรรมของลูกจ้างซึ่งถึงแก่ความตายไม่พอใจในคำสั่งให้นำคดีขึ้นสู่ศาลภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่ได้ทราบคำสั่ง วรรคสอง ในกรณีที่นายจ้าง ลูกจ้าง หรือทายาทโดยธรรมของลูกจ้างซึ่งถึงแก่ความตายไม่นำคดีขึ้นสู่ศาลภายในเวลาที่กำหนด คำสั่งนั้นเป็นที่สุด วรรคสาม ในกรณีที่นายจ้างเป็นฝ่ายนำคดีขึ้นสู่ศาล นายจ้างจะต้องวางเงินตามจำนวนที่ตามจำนวนที่ถึงกำหนดจ่ายตามคำสั่งจึงจะฟ้องคดีได้ วรรคสี่ เมื่อคดีถึงที่สุดและนายจ้างจะต้องจ่ายเงินจำนวนใดให้แก่ลูกจ้างหรือทายาทโดยธรรมของลูกจ้างซึ่งถึงแก่ความตาย ให้ศาลมีอำนาจนำเงินที่นายจ้างวางไว้ต่อศาลจ่ายให้แก่ลูกจ้างหรือทายาทโดยธรรมของลูกจ้างซึ่งถึงแก่ความตายหรือกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างในกรณีที่ได้จ่ายเงินตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แล้วแต่กรณี